รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
ไปรษณีย์ไทยและเวียดนามได้จับมือกันนะคะ ยกระดับอีคอมเมิร์ซสู่อาเซียนค่ะ บริษัทไปรษณีย์ไทยจับมือกับบริษัทไปรษณีย์เวียดนามนะคะ พัฒนาบริการภายใต้กรอบความร่วมมือการไปรษณีย์อาเซียน โดยยกระดับอีคอมเมิร์ซของทั้งสองประเทศค่ะ เตรียมนำสินค้า Made in Thailand และเวียดนาม จัดจำหน่ายในแพลตฟอร์ม RARA Shop และจัดส่งถึงผู้สั่งซื้อผ่าน สาม เส้นทาง ได้แก่ทางอากาศทางภาคพื้นและทางรางค่ะ เนื่องจากเวียดนามนั้นเป็นหนึ่งในสิบตลาดอีคอมเมิร์ซที่เติบโตเร็วที่สุดนะคะ จึงเห็นความสำคัญในการขยายโอกาสสำหรับภาคธุรกิจ ผู้ประกอบการไทย ภาคการค้าระหว่างประเทศ รวมทั้งตอกย้ำเป้าหมายของไปรษณีย์ไทยในการดำเนินธุรกิจเพื่อความยั่งยืน และเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือแห่งอาเซียนด้วยค่ะ จึงมีแผนที่จะใช้ความโดดเด่นจากโครงข่ายที่เป็นทั้ง physical และดิจิทัลเชื่อมภาคเศรษฐกิจของไทยและเวียดนาม และเป็นการสร้างประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้กับทั้งไปรษณีย์ไทยและไปรษณีย์เวียดนามค่ะ